เดินแบบครั้งแรกเลย
อะไรนะครับ
การเดินแบบครั้งแรกเลย
ถูกต้องครับเป็นการเดินแบบครั้งแรกครับตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าผมมีผู้เชี่ยวชาญคนนี้เขาเคยเดินแบบมาก่อนเขาสอนผม
ยังไงบ้างคะโค้ชขาให้คำแนะนำยังไง
อะไรครับ
ให้คำแนะนำเจมีไนน์
อ๋อไม่ได้เชี่ยวชาญครับ
<laughs>
<laughs> อย่าเข้าใจผิดครับ ก็บอกเจมีไนน์ว่าเดินยังไงก็ได้ เพราะว่าเจมีไนน์หล่ออยู่แล้ว
เกินไป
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 เกินปุยมุ้ย
เป็นไงบ้างคะวันนี้ชุดอันไหนถูกใจบ้าง
อะไรนะครับ
เมื่อกี้เลือกชุดไปแล้วไหนถูกใจยังไงบ้าง
ชุดที่ผมเลือกให้โฟร์ทเนี่ยผมชอบนะจริงๆชุดที่เขาเลือกให้ผมนี่สีสันก็ เรียกว่าสะดุดตาหลายคนเหมือนกันนะ
ใช่
สีชมพูกับสีเขียว ใช่ก็เป็น combination ที่ผมไม่เคยใส่มาก่อน แต่ผมจะลองใส่ดูครับ
แต่แต่ละคนก็รู้ใจกันอยู่พอสมควรเนาะ
ครับผมที่มันสวยทุกตัวครับสวยทุกตัวจริง
กับแบรนด์นี้เห็นบอกว่าเราเป็นเหมือนแบบแฟนๆอยู่แล้วเคยใส่อยู่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยความที่ผมชอบเล่นกีฬาทางน้ำด้วยแหละผมเล่นอยู่แล้ว แล้วผมก็มีใส่เป็นแบบชุดว่ายน้ำของพี่โก๊ปอยู่ แล้วก็เป็น wetsuit อะครับตอนที่ไป ดำน้ำใช่มีเคยใส่อยู่แล้วครับ
โค้ชนะคะ
ครับก็เหมือนกันครับ เวลาเห็นเจมีไนน์ใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าซื้อที่ไหนจะไปซื้อตาม
ให้ฝากแฟนๆดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับก็ฝาก Body Glove ด้วยนะครับ มีชุดให้เลือกซื้อมากมายหลายหลากเลยครับ มีทั้งชุดสวยๆ มีทั้งชุดว่ายน้ำมีทั้งชุดทำกิจกรรมทางน้ำแล้วก็ชุดที่ใส่แบบ everyday look แบบพวกเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ชุดใส่สบายไม่ร้อนครับ
เมื่อกี้เห็น
เวทีค่ะพรุ่งนี้จะเปิดกล้องแฟนผม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่เป็น Our Sky ครับ Our Sky 2
ใช่ครับ ก็จะได้คิดถึงบรรยากาศที่ไปทำเขาเรียกว่าอะไรไปถ่ายละครร่วมกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นมากครับ
จะเปิดกล้องพรุ่งนี้
เดี๋ยวกลับไปอ่านบทอีกทีหนึ่ง
<laughs> อ่านยัง
อ่านแล้วอ่านแล้ว
อ่านแล้วเหรอ มีอะไรแบบอยาก spoil แฟนๆหน่อยไหม
ก็คือ Vice เอ้ยไม่เอาดีกว่า
Vice
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่ะเดี๋ยวหลุด
ความกุ๊กกิ๊กน่ารักมันยังมีมากกว่าเดิมไหมคะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วมันจะมีอยู่แล้วมันจะมีมากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
จะมีอะไรที่ทุกคนแปลกตากันครับ บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่
มีกี่ตอน
อะไรครับ
มันจะมี
มีสองตอนครับ
มีสองตอน
ใช่
ตอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันเป็น Our Skyy นี่จะเป็นรวมทั้งหมด 8 เรื่องครับ ทั้งหมด เป็นภาคต่อของเรื่องต่างๆ อย่างเช่น
เรามารวมกัน
ใช่ มีแค่เพื่อนกับเพื่อน มีVice Versa อะไรเงี้ย แล้วมีอีก 8 เรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็น่าสนุกต้องรอติดตามครับ
เรื่องของเราจะต้องสู้เรื่องอื่นๆได้ใช่ไหมคะสำหรับ
โอ้
แน่นอนนะ
มันสนุกคนละแบบครับอย่าสู้กันเลยดีกว่า
สนุกคนละแบบ <laughs> อย่าสู้กัน
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะแพ้
เดี๋ยวนะ <laughs> เขารุ่นใหญ่กันหมด
ของเราต้อง
เราเด็กสุด
อ๋อรุ่นเล็ก
เราถ่อมตัวดีกว่า
เราเด็กสุด
ใช่เราเด็กสุด
อย่าเลย
เขาเรียกว่าสนุกคนละแบบดีกว่า ใช่
ของเราจะมีดนตรีมาให้ทุกคนฟังกันแน่นอนครับใช่
ตื่นเต้นไหมคะเห็นบอกว่าแบบว่าห่างไปนานกับได้กลับมาเจอเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึงในกอง
นี่
ที่จริงไม่ห่างเวลาเรา
ไม่เอา
ก็อยู่ๆกันเลยแหละครับเพิ่งจบคอนเสิร์ตไปก็แต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วยกันนานแล้วครับไม่ได้ถ่ายแบบถ่ายละครถ่ายซีรีส์ด้วยกันนาน
เจอกันบ่อย บรรยากาศในกองใช่คิดถึงครับ
ถึงพี่ๆทีมงานครับพี่ทีมงาน
ล่าสุดไป outing มาเป็นไงบ้างคะ
ล่าสุดไป outing มาใช่ครับเมื่อกี้ ร้องก็เสียงหายอยู่เหมือนกันครับ
พอ outing ใช่ไหม
<laughs> เพราะว่า outing ไปตะโกนไปแหกปากที่นั่นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าสนุกครับสนุกตอนนั้นอะไรยิ้มอะไร
เปล่าเปล่าเปล่า ยิ้มให้แฟนคลับไงมันมีปัญหาอะไร
อ๋อ อ่ะคุณมีอะไรอยากเล่าเรื่อง outing ไหม outing เราแต่งตัวเป็นอะไร
โอ้โห มันมีเรื่องราวมากมายที่เจอ
เฮ้ย
เล่าความสนุกให้พี่ฟังหน่อยว่ามันสนุกในขนาดไหนเสียง
เดี๋ยวตามไปดูในทวิตเตอร์ครับ มีหลุด
ทวิตเตอร์เต็มตึมไปหมด
พี่มาร์กเนี่ยบอกเลยตัวตึงมากๆ พี่มาร์กเนี่ยโอ้โห ผมไม่คิดว่าเขาจะหลุดเขาเรียกว่าอะไรขนาดนั้น
กอลัม
เขาแต่งตัวเป็นกอลัมน์แล้วน่ากลัวมากผมจำเขาไม่ได้เลยตอนผมเจอเขา จริงๆ มีเรื่องราวมากมายครับ
เฮ้ย
ขยับไปข้างล่างโอเคเดี๋ยวเราครับ
ใครตัวตึงที่สุด
พี่มาร์คครับ
ให้พี่มาร์
ครับ
พี่มาร์คเลย
คนี่ถือว่า MVP ทั้ง2วันที่เราไปเลย แบบตอนกลางคืนนี่เขาเป็นทั้งพิธีกรเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งกอลัมน์เป็นทุกอย่างให้เราแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่
ใช่แต่ว่าเราก็แต่งตัวเป็นบางระจันมาเป็นแก๊งแฟนผมเป็นบางระจันแต่ว่าพี่มาร์คเนี่ยเขาอยากเป็นกอลัมน์จริงๆเขาบอกว่าเขาวางแผนอันนี้มานานแล้วผมก็ กอลัมน์ก็กอลัมน์ผมอยากดูเหมือนกันใช่ก็ได้เจอ
เซอร์ไพรส์เลยไหมพอเห็น
พอเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะไปสุดขนาดนั้น
ไม่ได้คิดว่าขนาดนั้น
มีทาฟันด้วยนะฟันแบบฟันดำด้วย <laughs> ใช่เซอร์ไพรส์ครับแล้วก็มีตำนานมากมายที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเอา วิกของซิซี่มาใส่
อ่าใช่
นั่นเราก็แปลงกายเป็นผู้หญิงสักชั่วขณะหนึ่ง ก็แปลกใหม่ดีครับ
สนุกขนาดไหนนะคะ
<laughs> สนุก
ทำไมเป็นแก๊งบางระจันทร์ทำไม
เพราะว่าเหมือนพี่วินนี่เขาชอบเขาเรียกว่าอะไรเกี่ยวกับยุคเก่า
<laughs> ชอบยุคเก่า
ชอบ period ย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยพี่วินนี่เขาชอบพูดคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเดินไปเขาเดินมาเขาจะพูดคำโบราณอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะมีแบบคำประจำเขา
ไม่ต้องพูดดีกว่าใช่เขาไม่จะว่า
คำประจำของเขา
ใช่ก็เวลาก็เลยทำไมไม่เอาบางระจันมาเลย เพราะว่าเขาชอบคำโบราณอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาแต่งเป็นหัวหน้าทัพอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นลูกน้องของเขา
อ่า อ่า ถูกต้อง
ใช่ก็เริ่มมาจากพี่วินนี่ครับ
ครับแล้วด้วยความที่บางระจันเป็นแก๊งอยู่แล้วด้วยเราก็เป็นแก๊งเหมือนกันก็นี่แหละครับไปเป็นแก๊งเลยครับ
ใช่
แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยรอย tattoo ออกหรือยัง
ไหน
ออกแล้วออกแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วออกแล้วออกแล้วไม่มีขัดแล้วขัดเรียบร้อยใช้สกอตไบรท์ขัดเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ โอเค ไม่ที่จริงอ่ะผมอาบแป๊บเดียวอ่ะผมถูแป๊บเดียวออกเลยนะ
คุณใช้อะไรถู
ผมใช้น้ำเปล่าๆถูอะน้ำร้อนอ่ะ
น้ำร้อนเลยเหรอ
ใช่ไม่ใช่น้ำอุ่นในฝักบัว
จริงเหรอ
จริงคุณไม่อาบน้ำหรือเปล่าเอาจริงขนาดกางเกงคุณจะใส่มา3
ผม
วัน
อันนี้ต้องแถลงไขก่อน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่อยากให้เห็นอ่ะอยากให้อินเสิร์ตภาพมากเลยกางเกงคุณ
มีภาพอยู่แล้วแหละบอกเลยเต็มทวิตเตอร์เลย
กางเกงคุณจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเป็นกางเกงยีนขาสั้นใช่ไหม
เป็นกางเกงยีนขาสั้น
แล้วคุณก็จะผูกอะไรไว้ข้างหลังไม่รู้เหมือนกันคุณผูกอะไรไว้
อ่ะ มันด้วยความที่กางเกงเนี่ยมันหลวม
เออ
จริงๆตอนแรกผมเตรียมเข็มขัดไปแล้วแต่ว่าเข็มขัดเนี่ยตอนปาร์ตี้เนี่ยผมเหยียบไปพัง
อ๋อ
ไอ้ตรงหัวมันอ่ะมันล็อกไม่ได้แล้ว
ก็เลย DIY เพราะว่า
ผมก็เลย DIY
เวลาเสียบได้เลยผมเห็นอะมันเสียบได้เลยฮะ
เอาสายชาร์จมา อะไรเสียบได้เลย
มันเสียบแบบเข้ากระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาแล้วก็เสียบเข้าชาร์จได้เลย
อันนั้นผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าผมแค่แบบเอามา DIY ก่อนเพราะว่าตอนนั้นกางเกงจะหลุดก็เลยเอาสายชาร์จมาผูกไว้ข้างหลังเป็นเข็มขัดแทน
ตกลงคุณได้อาบน้ำไหมเอาดี
ผมตกลงผมได้อาบน้ำคุณจะบ้าเหรอผมอาบน้ำทุกวันแต่ว่าผมแค่จริงๆผมเตรียมกางเกงไป2ตัวด้วยแต่ว่ากางเกงอีกตัวนึงอ่ะมันเลอะน้ำที่ผมไปว่ายน้ำมาแล้วผมแบบเอามาวางไว้แล้วมันไปทับกางเกงตัวนั้นแล้วกางเกงตัวนั้นเป็นสีขาว
<laughs> โอเคโอเค ได้เดี๋ยวผมซื้อกางเกงบอดี้โกลบให้
เอ้ย
ดีป่ะสุดยอดนี่เลยขายของด้วย
ใช่แต่แน่นอนว่าผมอาบน้ำนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยว่างๆแล้วกลับมาจาก outing แล้วผมขัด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 ด้วยสกอตไบรท์ออกละ
สกอตไบรท์เลยเหรอ
ใช่สกอตไบรท์
สกอตไบรท์เลยเหรอ
ไปเลยเหรอ
สกอตไบรท์
โอเคโอเค
แต่ละคนคนนั้นน้ำร้อนคนนี้สกอตไบรท์
เนี่ยแดงเลยเนี่ยแดงไม่รู้อะแต่ว่าผมขัดด้วยสกอตไบรท์เพราะว่าสบู่ธรรมดาไม่ออก
ได้เดี๋ยววันหลังผมช่วยขัดให้
อะไรฮะ
เดี๋ยวมันจะได้ออกไง
เหรอ
คุณจะได้ไม่เจ็บไงผมสงสารคุณ
อ๋อเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้ผมสงสัยมากเลยนะว่ารอยสักของวินนี่ที่เป็นไก่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาจะเอาออกยังไง
ใช่จริงๆเขาจะถูยังไงผมว่ามันเขาถูไม่ถึง
อาจจะถูกไม่ถึงนะแต่ว่าอาจจะมีสตางค์ช่วยอยู่แล้ว
ได้
เอ้ยบ้าจริงเหรอ
โอเคเอาเมื่อกี้เขาถามคำถามคืออะไรนะพี่
แต่พี่กลับไป meeting ที่กัมพูชา
meeting
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อพี่คงงงเนาะเมื่อกี้เราพูดยาวไป
meeting กัมพูชาแฟนๆน่ารักมากๆแฟนๆกัมพูชาน่ารักมากครับให้การตอบรับเขาเรียกว่าอะไรมารอที่สนามบินกันเยอะมากครับอบอุ่นมากเหมือน แฟนๆกัมพูชาที่เขาผมว่าเขาเก่งมากเขาพูดทั้งภาษาอังกฤษได้ทั้งภาษาไทยได้
ภาษาไทยพูดภาษาไทยชัดมาก
และภาษากัมพูชาใช่ครับจริงผมยังอึ้งตรงนี้อยู่เลยครับใช่
อืมใช่
เขามีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหม
มีเป็นโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ข้างหลังแบบ
มี
ฉายบนจอใช่แล้วก็มีเขียนซับไตเติลมาแล้วคือพวกผมเนี่ยแบบเหมือนจออยู่ตรงเนี้ยแล้วจอมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วพวกผมก็ยืนอยู่ใกล้จอมากซับไตเติลก็ใหญ่ผมก็เลยต้องอ่านแบบ
อ่านไม่พออ่านไม่พอ
อ่านแบบไล่เรียงตาม
เจ ลว่าแฟนคลับเขางงไหมทำไมเราพูดเยอะอะไรขนาดนี้เขาถามประโยคเดียว
<laughs> ไม่เราเล่าเรื่องไงเราไม่ได้เจอเราไม่
เราพูดเก่งแล้วเราไม่ได้อ๋อเราไม่ได้พูดแบบนี้นานนะ
ได้พูดอย่างนี้นาน
เราเก็บกด
เก็บกดใช่เก็บกดมาจาก
โอเคเราก็เลย
outing ด้วยแหละ
ครับขออนุญาตพูดนะ
อ่ะ
ความรู้สึกนะตอนนั้นเป็นยังไงบ้างที่ได้เห็นโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้
ครับ
ดีใจครับดีใจไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับต่างประเทศด้วยครับใช่ก็ไม่ได้มีแค่แฟนๆกัมพูชาด้วยที่ไปที่นั่นมีแบบแฟนๆจีนญี่ปุ่น เกาหลี อเมริกาก็มา
คือไปกัมพูชาเพื่อจะมาเจอเรา
อินโดฟิลิปปินส์กัมพูชาใช่มีแฟนบางคนแฟนจากไทยก็มา
សួ ស្តី ผม
ซัวสเดย์เหรอ
សួស្តី
จุ๊บคเนียอะไรนะ
จุ๊บคะแนนชับๆนี่
เออ I love I
เฮ้ย บองสลางโอน
นี่ เอ้ย
เก่งอ่ะผมเก่งมากเลยอ่ะจริงๆฮะ
โหแป๊บนึงนะ ทำไมถึงตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้แต่ตอนนี้เราจำได้
ผมเก่งผมเก่งปะผมเก่งปะเก่งผมเก่ง
เออชมตัวเองซะแล้วปล่อยเข้าไป ครับ
แบบนี้เดี๋ยวจะไปหาแฟนๆที่ประเทศอื่นอีกไหมลูก
ครับบองสลางโอน
แฟนประเทศอื่นๆอีกไหม
ได้ครับจะมีแน่นอนครับมีไปญี่ปุ่นเอ้ย
มีบอกแล้วเขาบอกแล้ว
โอเคบอกแล้ว โอเคกลัวโดนอีกโดน
แล้วก็อีกมี
มีไปที่ญี่ปุ่นมี
เกาหลี เกาหลีเนี่ยชอบกินปิ้งย่าง
ครับนะ ผมยังไม่ได้บอก
เกาหลีจะชอบกินปิ้งย่างเฉยๆ ตายแล้วกู
เอาก็เรียกว่าอีกมีอีกหลายประเทศละกันเนาะ
ใช่มีอีกหลายประเทศให้เราติดตามครับ
ใช่ใช่
ล่าสุดมันเหมือนแบบมีดราม่านิดนึงคือเหมือนแบบแฟนคลับแบบตามเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สนามบินที่
อ๋อ
ที่รถ
แบบ ที่ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ลานจอดรถอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบว่าเขาบอกว่าแบบ
อ๋อเหรอครับอ่า
เราแบบไม่ให้พื้นที่ส่วนตัวของพวกเราเลย
อ่า ก็เอาจริงๆผม เรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจแหละว่าอยากมาหาอยากมา support อยากมาแบบอยากมาเห็นแล้วอยากมาเจอเราเพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันแบบที่กัมพูชานี่บางคนก็ไม่ได้เจอง่ายๆเพราะว่าอยู่ที่กัมพูชาเราอยู่ไทยเนาะก็เข้าใจแหละว่าบางคนก็อยากจะเจออะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่วันนั้นพวกเราเหนื่อยด้วยแหละแล้วผมก็หลับแบบเดินล่องลอยไม่รู้ตัว
ใช่ก็นั่นแหละครับก็ขอบคุณที่ชอบและติดตามครับก็ให้พื้นที่กันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณที่มาแบบมาคอยติดตามอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่เรื่องแบบความเป็นส่วนตัวของพวกเราแต่เรื่องความปลอดภัยด้วยครับเพราะว่าเวลาแบบ นั่งรถตู้อะไรเงี้ยเวลาคนตามไปเดี๋ยวมันเหยียบเท้าเดี๋ยว เวลาคนมามุงเยอะๆอะไรเงี้ยเขาจะล้มทับกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ
รถเยอะ
มีเยอะไหมคะอะไรแบบคนที่ไปตามเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย หรือว่าแค่บางส่วน
ก็
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
เรามีวิธีเตือนแฟนๆยังไงบ้างไหมคะหรือว่า
ก็เดี๋ยวพี่ยุ้ยเขาก็จะ
พี่ยุ้ยจะช่วย <laughs> เราโยนพี่ยุ้ยแล้วเหรอ
พี่ยุ้ยเขาก็ คอยจัดการไม่ใช่คอยช่วยจัดการอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าเราก็ไม่ได้
อ่า
เราเพิ่งเป็นหน้าใหม่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเราต้องทำตัวยังไงเราต้องปฏิบัติอะไรยังไงต่อแฟนคลับที่มาเดินตามพวกเรา แต่ว่าผมรู้สึกดีใจนะ ดีใจแล้วใช่
แต่ห่วงความปลอดภัยของเขา
ใช่ห่วงครับ
ก็มาเจอกันในงานอีเวนต์ดีกว่า
เจอกันในงานดีกว่า
ใช่ก็มาเจอกันในงานนี้ดีกว่าครับใช่เราจะได้แบบบ๊ายบายทุกคนอย่างเต็มภาคภูมินี่ไงน่ารัก
เต็มภาคภูมิเลยเหรอ
บองสรักโอน
แป๊บนึงที่นี่ที่ไทย
อ๋อใช่เหรอ
สวัสดีครับพูด
เพื่อมีแฟนคลับกัมพูชาดูอยู่ไง
<laughs> อ๋ออ๋อ
แฟนๆบอกยกให้เป็นแบบห้างแตกไปแล้วจิ๋วของเขา
อ๋อห้างแตกครับ
ห้างแตก
เป็นไง
ไปทุกที่ห้างแตกทุกที่เขาบอก
เป้งเลยไหม
จริงเหรอ อะไรนะ
เป้งเลยไหม
เปงนี่คืออะไรเสียงห้างแตก
แตก ใช่
โอ้แย่แล้วถ้าห้างแตกเป็นเปงนี่กลัวเหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> ทำไมมันเปราะบางเช่นนี้
ครับ
นะแต่ ห้างไม่แตกหรอกครับแตกไหม
แตกอยู่นะ
แตกเหรอ
แต่
แต่คนมาดูเยอะก็ดีใจครับใช่คนมาให้กำลังใจคนมา support คนมาดูเราร้องเพลงมาดูเราพูดแบบไม่มีสาระแบบนี้ก็
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับที่ทนกับพวกเรามาได้นานขนาดนี้นะครับ
ครับผม
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้มันหล่นโทษทีครับ
อ๋อโอเค
โอเคค่ะ ตำนานที่น้องมอง